สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ผ่อนสบายๆมาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี ศูนย์เก้า อยู่นะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทนะคะลูกค้าสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองห้าสาม เก้าสามหกหก นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน ชกชสเสือ สี่เจ็ดสี่เก้า กรุงเทพมหานครค่ะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้า ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ถัดมาล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นโครเมียมค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ลูกค้า บันไดข้างสีดำ ด้านบนมีแหลกหลังคามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ เบาะหนังสีเบจ สวยๆเลยนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยนะ คันนี้เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ ในส่วนของสำเนารถ คันนี้เป็นรถลำดับที่สามนะคะ ลูกค้า รถสามมือเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเครื่องเล่นนะคะ ซี ดี ได้เป็น แอร์ ออโต้ ด้วยค่ะ ภายในสภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันเก้า นะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไปใช้ด้วยนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างเลย นี่เปิดให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ ของเราขายรถคัดเกรดนะคะ ลูกค้ารถคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ รับประกันโครงสร้างทุกคันค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อย่างคันนี้เราก็คัดมาให้แล้วเรียบร้อย ถึงจะเป็นปีที่ลึกนะคะ ลูกค้า แต่ว่าโครงสร้างเดิมนะคะ อ่า ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติและที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้ภายในไม่มีช้ำเลยนะ รับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับแอร์ราวนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ สวยๆเลย อ่า คันนี้ฝ้าเพดานนะคะ สวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ภายในโทนสีเบจนะคะ ให้ความกว้างนะคะ ดูสว่าง กระจกเดิมนะคะ โรงงานทุกบานเลยค่ะ ดูได้เลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ทุกบานเลย ไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่สภาพดีมากๆเลย ไมล์แสนสองเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันเก้า นะคะ ไมล์แสนสองราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่อยากได้รถ Fortuner นะคะ ไปขับ ผ่อนสบายๆเลยนะ คันนี้ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยค่ะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลย คันนี้สวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลย ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ภายในไม่มีช้ำเลย นี่ กระจกเดิมนะคะ โรงงานทุกบานค่ะ กระจกเดิมโรงงานทุกบานนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ นี่ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับใช้งานได้ปกตินะคะ เช็คให้แล้วเรียบร้อย มี cruise control ให้ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะคะ สภาพดีอยู่เลยนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลย พวกหัวเกียร์นะคะ อะไรต่างๆ สภาพดีมากๆนะคะ ไมล์แสนสองเท่านั้น โครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมทั้งคันเลย รถทุกคันของเรามีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ โอ้คันนี้สวยจริงๆค่ะ ภายในเนียบๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหา Toyota Fortuner นะคะ ผ่อนสบายๆสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะคะ ลูกค้า สามจุดศูนย์ วี ปี ปี สองพันเก้า นะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ปรับสภาพพร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งมอบ เดี๋ยวฟัง คิว ซี รถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และที่สำคัญยางปีใหม่ด้วยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ แต่คันนี้สวยจริงๆนะคะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ ราคาสบายๆนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะคะสำหรับคันนี้สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ แต่บอกเลยคันนี้นะคะ สวยเดิมจริงๆนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ภาษีพรบดูแลให้นะคะ ลูกค้า รับประกันนะคะของเราคันรถเกรด เอ มีคุณภาพ อย่างตอนนี้ฟางอยู่ที่โกดังสามนะคะ โกดังเก็บรถเข้าใหม่ ก็จะมีรถตู้รถเก๋งนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบเลย รถของเราคัดเกรดมาจริงๆค่ะ ลูกค้าอ่าสบายใจได้เลยนะคะ ได้รถคุณภาพไปใช้แน่นอนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ